สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นมาดูสัญญาณเตือนว่าเราจะเป็นโรคเบาหวานกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ในขณะเดียวกันจะไปติดตามการวิเคราะห์ว่ามีโอกาสความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่หยวนจะกลายมาเป็นเงินสกุลหลักของโลก ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ่มลุยเอง ลงไปในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เพื่อที่จะไปดูห้องสุขาของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตอนนี้ชำรุดอย่างหนัก จนไม่สามารถจะใช้งานได้อย่างสะดวก พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
ขาย หาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ เชื่อว่าพอพูดถึงโรคเบาหวานเนี่ยหลายคนคงจะคิดว่าคนจะเป็นโรคเบาหวานได้ หนึ่ง ต้องเป็นคนอ้วนและ สอง ต้องเป็นผู้สูงอายุ ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้คุณคิดผิดนะคะ เพราะว่าในหลักความเป็นจริงเนี่ยโรคเบาหวานเกิดขึ้นได้กับคนในทุกเพศและทุกวัย เรียกได้ว่าเป็นภัยเงียบเลยล่ะค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะฉะนั้นในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เรามีข้อมูลมาฝากกันถึงสัญญาณเตือนของร่างกายว่าตอนนี้เรากำลังเป็นโรคเบาหวานแล้ว มีอะไรบ้างไปติดตามด้วยกันค่ะ โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ในกระแสเลือดมีระดับน้ำตาลสูงกว่าปกติ อันเนื่องมาจากการขาดฮอร์โมนอินซูลิน หรือประสิทธิภาพในการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินลดลง เป็นเหตุทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ถ้าเกิดปล่อยไว้เป็นเวลานาน จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะโรคแทรกซ้อนต่ออวัยวะต่างๆได้ง่าย อาทิ ตา ไต รวมไปถึงระบบประสาทส่วนใหญ่อาหารที่เรากินเข้าไปนั้นร่างกายจะทำปฏิกิริยา เปลี่ยนอาหารให้เป็นน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือด เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงาน การเจาะเลือดเซลล์ในตับอ่อนที่มีชื่อว่าเบต้าเซลล์จะเป็นตัวสร้างอินซูลิน โดยที่อินซูลินจะเป็นตัวนำน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่เซลล์เพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานต่อไปค่ะ ปกติแล้วการเกิดโรคเบาหวานจะมีความสัมพันธ์กันกับฮอร์โมนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตับ นั่นคือฮอร์โมนอินซูลิน โดยที่ฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นตัวนำน้ำตาลกลูโคสจากเลือดเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆ ภายในอวัยวะทั่วร่างกาย อาทิสมอง ตับ ไต หัวใจ เพื่อให้เซลล์นั้นนำกลูโคสไปใช้เป็นพลังงานในการทำงาน แต่ถ้าหากกระบวนการสร้างฮอร์โมนอินซูลินเกิดมีความผิดปกติตับสร้างอินซูลินได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือเกิดความผิดปกติบางอย่างที่ทำให้เซลล์ไม่สามารถนำเอากลูโคสไปใช้ได้ ถึงแม้ว่าตับจะสร้างฮอร์โมนได้ในระดับปกติ หรือที่เรียกกันว่าเซลล์ดื้อต่ออินซูลิน เมื่อความผิดปกติทั้งสองอย่างเกิดขึ้น จะทำให้น้ำตาลคั่งในเลือดในจำนวนมาก ทำให้ความผิดปกตินั้นเกิดขึ้นแล้วลุกลามจนกลายเป็นโรคเบาหวานได้ในที่สุดค่ะ ทั้งนี้ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าโรคเบาหวานเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดความผิดปกติของกระบวนการใดในร่างกาย แต่สาเหตุของการเกิดก็ยังไม่ถูกระบุไว้แน่ชัด จากการศึกษาพบว่ามันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะซับซ้อนที่เกิดขึ้นทั้งจากพันธุกรรมและการดำเนินชีวิตของคนเรา อาการหลักๆที่สื่อว่าคนคนนั้นมีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน อาจจะได้แก่รู้สึกหิวบ่อย กระหายน้ำ ปัสสาวะมีปริมาณมากและบ่อย อีกทั้งยังมีอาการอื่นๆประกอบด้วย เช่นเหนื่อยอ่อนเพลีย ผิวแห้ง เกิดอาการคันบริเวณผิว ตาแห้ง มีอาการชาที่เท้า หรือรู้สึกเจ็บแปลบๆที่ปลายเท้า หรือที่เท้าร่างกายซูบผอมลงผิดปกติ โดยไม่สามารถหาสาเหตุได้ เมื่อเกิดบาดแผลที่บริเวณต่างๆของร่างกายก็มักจะหายช้ากว่าปกติ โดยเฉพาะแผลที่เกิดกับบริเวณเท้า สายตาพร่ามัวในแบบที่หาสาเหตุไม่ได้ สัญญาณอันตรายว่าเรากำลังจะเป็นโรคเบาหวานมีดังนี้ค่ะอ่อนเพลียง่ายทั้งๆที่พักผ่อนเพียงพอและไม่ได้ป่วยไข้ผอมลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ในบางรายก็อาจจะมีอาการกินเก่ง หิวบ่อยแต่น้ำหนักลด เนื่องจากร่างกายไม่สามารถใช้น้ำตาลที่มีอยู่ได้ จึงทำการย่อยสลายส่วนที่เป็นโปรตีนและไขมันจากกล้ามเนื้อแทน ปัสสาวะบ่อยผิดปกติโดยเฉพาะช่วงกลางคืน ในคนปกติจะไม่ค่อยลุกขึ้นมาปัสสาวะ หรืออย่างมากก็เพียงหนึ่งครั้งต่อคืน หิวน้ำมากกว่าปกติ เนื่องจากร่างกายสูญเสียน้ำจากการปัสสาวะบ่อย ตาพร่ามัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ปวดขาปวดเข่า ผิวหนังแห้งและมีอาการคัน อาจจะคันตามตัวหรือคันบริเวณปากช่องคลอด เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย แผลหายช้าไม่แห้งสนิท หรือขึ้นสะเก็ดเสียที ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานนั้นก็มีอยู่หลายข้อด้วยกัน ส่วนหนึ่งคือพันธุกรรมที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันที่เรานั้นอาจจะไม่ทันได้ให้ความสำคัญ หรือหลงลืมไป คราวนี้ลองมาดูกันนะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง พันธุกรรม คนที่มีครอบครัวสายตรง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องท้องเดียวกันป่วยเป็นโรคเบาหวาน เราที่เป็นคนรุ่นต่อมาก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานได้สูงกว่าคนทั่วๆไปค่ะผู้ที่เป็นโรคอ้วนและมีน้ำหนักตัวเกิน ส่งผลทำให้เซลล์ต่างๆดื้อต่ออินซูลิน ไม่ออกกำลังกาย หรือออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากว่าการออกกำลังกายนั้นจะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ อีกทั้งยังช่วยทำให้เซลล์ต่างๆ ไวต่อการนำน้ำตาลไปใช้ รวมถึงยังช่วยในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วย เชื้อชาติมีข้อมูลพบว่าคนบางเชื้อชาติเป็นเบาหวานสูงกว่าคนเชื้อชาติอื่น อาทิในคนเอเชียและคนผิวดำ มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเบาหวานได้มากกว่าคนชาติอื่นๆ อายุ ยิ่งอายุมากขึ้น โอกาสที่จะเป็นเบาหวานก็มีมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะ นั่นอาจจะมาจากระบบการทำงานของเซลล์ตับอ่อนที่เสื่อมถอยลง หรือขาดการออกกำลังกาย การมีไขมันในเลือดสูง การมีความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานนั้นถือได้ว่าเป็นโรคเรื้อรังที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงผนังหลอดเลือด ส่งผลทำให้หลอดเลือดแข็งหรือตีบ ซึ่งถ้าหากหลอดเลือดในอวัยวะส่วนใดของร่างกายแข็งหรือตีบ จะทำให้เกิดโรคที่อวัยวะนั้นๆ ดังจะเห็นได้ว่าโรคเบาหวานเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ในทุกระบบ อันได้แก่ระบบประสาท ตา ไต หัวใจ และหลอดเลือด ผิวหนัง รวมถึงช่องปากเป็นต้นค่ะ ถ้าหากสังเกตพบอาการที่เข้าข่ายสัญญาณเตือนโรคเบาหวาน บวกกับพฤติกรรมในการกินอาหารที่ไม่ค่อยระวังเรื่องแป้งและน้ำตาล อาจจะสันนิษฐานได้เลยนะคะว่ากำลังมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานได้สูงทีเดียว ฉะนั้นควรต้องรีบพบแพทย์เพื่อตรวจให้ละเอียดและทำการรักษาต่อไปค่ะ เบื้องต้นเมื่อเราเดินทางไปพบแพทย์ แพทย์ก็จะเริ่มสอบถามอาการ ประวัติการเจ็บป่วย รวมไปถึงคนในครอบครัว แล้วหลังจากนั้นจะมีการตรวจร่างกาย ตรวจเลือดเพื่อดูระดับน้ำตาล ซึ่งการวิเคราะห์ระดับน้ำตาลก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีดังนี้ วิธีที่หนึ่ง คือการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเวลาใดก็ได้วิธีการที่สอง การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหารอย่างน้อย แปด ชั่วโมง วิธีที่สาม การทดสอบการตอบสนองของฮอร์โมนอินซูลินที่มีต่อระดับน้ำตาลในเลือด วิธีที่สี่ การตรวจน้ำตาลเฉลี่ยสะสม หรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี
ถ้าหากผู้ป่วยไม่มีอาการของโรคเบาหวานชัดเจน คือหิวน้ำมาก ปัสสาวะบ่อยและมาก น้ำหนักตัวลดลงโดยที่ไม่มีสาเหตุ การตรวจด้วยวิธีทั้งหมดข้างต้นนี้จำเป็นต้องมีการตรวจซ้ำอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งเพื่อยืนยันผลการวินิจฉัยค่ะ
อย่าลืมข้อมูลที่เรานำมาฝากกันนะคะ เพราะว่าเบาหวานก็ถือเป็นอีกหนึ่งในโรคที่ถ้าเกิดเรารู้เท่าทัน เราก็สามารถป้องกันได้ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามโอกาสและความเป็นไปได้ ที่หยวนจะกลายมาเป็นเงินสกุลหลักของโลก สักครู่เดียวค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญบรรพชาอุปสมบท กุลบุตรชาวอินเดีย และโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ หก เส้นทางธุดงค์เลียบเทือกเขาหิมาลัย ความสูงกว่า สามพันห้าร้อย เมตร ระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตร เพื่อประกาศศาสนา เผยแผ่ ข้อวัตร ข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ไทยนิกายเถรวาท ตามหลักคำสอนของพระศาสดา ให้กับผู้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำไปสู่ความสงบสุขและสันติภาพที่ยั่งยืน สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สอง ชื่อบัญชี พระเทพปริยติสุทธี ยงยุทธทองสุข สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก ห้า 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 ห้า
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวที่เรายังคงเกาะติดผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจรุ่นที่ห้าค่ะเรายังคงให้ความสำคัญในเรื่องของจีนศึกษานะคะและในวันนี้จะได้มีโอกาสรับฟังการวิเคราะห์มุมมองโอกาสความเป็นไปได้ที่เงินหยวนของจีนจะกลายมาเป็นเงินสกุลหลักของโลกจากมุมมองของนักวิชาการผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของจีนเป็นการเฉพาะค่ะ ที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้จีนเป็นประเทศที่มีทุนสำรองสูงที่สุดในโลกเลยสืบเนื่องจากการขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะในขณะเดียวกันเนี่ยจีนก็มีการด้อยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาด้วยแต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดสหรัฐอเมริกาออกไปได้เพราะยังคงจำเป็นต้องพึ่งพาการส่งออกเพื่อให้เศรษฐกิจของจีนขยายตัวนั่นเองในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยอมให้ใครมาด้อยค่าค่าเงินของตนเองไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมีโอกาสความเป็นไปได้แค่ไหนที่เราจะเห็นสงครามเพื่อที่จะปกป้องค่าเงินของตนเองและเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาด้วยลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วงนี้ค่ะ
กลเกมเงินตราพญามังกรหยวนดอลลาร์ถึงเวลาต้องแยกจากกันหรือยังนี่ถือเป็นประเด็นสำคัญที่นายณกาเลาหาวิไลคณะกรรมการบริหารหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.ได้บรรยายให้กับวทจ.รุ่นที่ห้าเพื่อจับตาโอกาสและกระบวนการของจีนที่จะทำให้เงินหยวนเป็นเงินสกุลหลักของโลกท่ามกลางความเสี่ยงในอนาคตโดยกล่าวถึงเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่การเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการเพื่อกระชับความสัมพันธ์เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วและมีการเจรจากับมกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซาลมานว่าจะมีการค้าขายน้ำมันเป็นเงินหยวนได้หรือไม่ซึ่งจีนเป็นผู้ซื้อน้ำมันรายใหญ่จากซาอุดิอาระเบียแต่ที่ผ่านมาปิโตรดอลลาร์เป็นระบบที่ครอบคลุมการค้าระหว่างประเทศและทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและเป็นชาติเดียวในโลกที่ได้สิทธิการพิมพ์ดอลลาร์และถือเป็นมหาอำนาจในสินค้าอื่นๆตามมาช่วงการเกิดปิโตรดอลลาร์คุมกลไกการตลาดการค้าโลกถึงหนึ่งในสี่ส่วนจีนในปัจจุบันปริมาณการค้า หกล้านสามแสนล้านเหรียญเป็นอันดับหนึ่งของโลกส่วนอันดับสองสหรัฐอเมริกา ห้าล้านสามแสนล้านเหรียญจึงยังไม่ทิ้งขาดจากกันระบบปิโตรหยวนจึงยังไม่สามารถทดแทนปิโตรดอลลาร์ได้ขณะเดียวกันช่วงตั้งแต่ปี สองพัน เศรษฐกิจของจีนพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว การส่งออกขยายตัวอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อสหรัฐขาดดุลการค้าตั้งแต่ปี สองพันเอ็ด ที่จีนเข้าเป็นสมาชิกองค์การการค้าโลกซึ่งการขาดดุลการค้าของสหรัฐไปอยู่ที่ทุนสำรองของจีนเพิ่มมากขึ้นจาก สี่แสนล้านหยวนเป็น สามล้านล้านหยวนทุนสำรองเหล่านี้จีนนำไปใช้ในการดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการลงทุนขยายโอกาสของจีนทั่วโลกผ่านกองทุนความมั่งคั่งสี่แห่ง การจัดอันดับธนาคารใหญ่ที่สุดของโลกอันดับ หนึ่งถึงสี่ เป็นของจีน กองทุนความมั่งคั่งถือหุ้นผ่านธนาคารพาณิชย์ที่จีนเป็นเจ้าของเพื่อดำเนินนโยบายทางธุรกิจที่เป็นเป้าหมายของจีนเช่นสร้างความแข็งแกร่งให้กับพาณิชย์นาวีโดยเฉพาะบริษัทคอสโมซึ่งเป็นบริษัทเดินเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วจีนครอบครองท่าเรือทั่วโลกถึง เก้าสิบหก แห่งจากนั้นคือการเชื่อมระบบรางขนส่งสินค้าให้เกิดขึ้น ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่เหมือนเดิมเป้าหมายเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสาม ของจีนคือร้อยละห้าซึ่งถือว่าต่ำที่สุดเมื่อเทียบกันกับในอดีตที่ผ่านมาจีนจึงยังต้องการการส่งออกเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเป็นเงินทุนในการขยายยุทธศาสตร์ด้านต่างๆดังนั้นจีนจะไม่ตัดสหรัฐออกจากวงจรและยังคงต้องใช้งบประมาณแก้ปัญหาหนี้ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดรวมถึงยังต้องใช้การแก้ปัญหาด้วยการประคับประคองประเทศต่างๆที่เข้าไปลงทุนและต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาแก้ไขจีนจะต้องสร้างความมั่นคงสามด้านคืออาหารพลังงานและ supply chain หรือห่วงโซ่อุปทานซึ่งจีนต้องใช้การส่งออกเป็นตัวผลักดันและยกระดับคุณภาพสินค้าจึงจำเป็นต้องปรับโครงสร้างการส่งออกและยกระดับรายได้ที่สำคัญที่สุดคือด้านเทคโนโลยีและสินค้ารวมถึงบริการฉะนั้นจีนต้องสร้างสินค้าใหม่และจีนต้องการความมั่นคงด้านที่สี่ด้วยนั่นคือความมั่นคงในการชำระเงินระหว่างประเทศและสร้างระบบเงินตราร่วมกันกับประเทศอื่นเพื่อเป็นการด้อยค่าเงินสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอาจก่อสงครามเพื่อป้องกันเงินและเศรษฐกิจของสหรัฐเพราะมหาอำนาจจะมาพร้อมกันกับเงินเสมอจากนั้นเป็นการบรรยายจากนายเทียนศักดิ์ธรรมเจริญกิจ Co-founder เอส สามสิบเก้า Digital Agency หัวข้อหลักคิดและข้อปฏิบัติที่ต้องทราบในการทำการค้ากับประเทศจีนในยุคดิจิทัลผ่านช่องทางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามแดนหรือ Cross Border E-commerce ซึ่งเป็นการมองสถิตินักท่องเที่ยวในประเทศจีนและพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปผ่านทางเครื่องมือ Data Analysis Platform เจาะลึกพฤติกรรมการท่องอินเทอร์เน็ตของชาวจีนผ่านเครื่องมือ Social and Media Intelligence การล่มสลายของแพลตฟอร์ม e-commerce ในประเทศจีน สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยปักกิ่งและมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติโดยมีนายอารันเอี่ยมสุรีกรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ.
คุณผู้ชมสามารถติดตามองค์ความรู้ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของจีนได้จากการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ.รุ่นที่ห้าซึ่งรายการคนหลังข่าวของเราจะนำเสนอเป็นประจำทุกสัปดาห์เพราะเราเล็งเห็นว่ามีประโยชน์อย่างมากทีเดียวต่อเรื่องของธุรกิจการค้าและการลงทุนต้องห้ามพลาดนะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดพิมานมาศพลัสหน่วยละ ห้าหมื่น บาท รวม หกแสน หน่วย อายุสลาก สอง ปี อัตราผลตอบแทนหน้าสลากสูงสุดร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนดลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด สาม ล้านบาทตลอด ยี่สิบสี่ งวด การันตีถูกรางวัลเลขท้าย หนึ่ง ตัว มูลค่ารางวัลละ หนึ่งร้อย บาท ทุกงวดเมื่อฝากตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไป และยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและเงินรางวัลอีกด้วย ทั้งนี้ธนาคารเปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดพิมานมาศพลัสตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยให้สิทธิ์กลุ่มลูกค้ารายย่อยที่ต้องการซื้อสลากในวงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาทภายในกรอบวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการออมรับผลตอบแทนดี มีโอกาสถูกรางวัลสูงให้กับบรรดาลูกค้ารายย่อยมากขึ้น โดยลูกค้าสามารถซื้อสลากผ่านทางช่องทาง Mobile Application จี เอช บี All Gen จี เอช บี All และธอสทุกสาขาทั่วประเทศ เริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage รวมทั้งติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Mobile Application จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาว พลัส เพื่อทดแทนสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาวที่ครบกำหนดเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยละ ห้าพัน บาท อายุสลาก สอง ปี อัตราผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ ศูนย์จุดหกห้า ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนดลุ้นรับเงิน รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท และรางวัลเลขท้าย เลขสลับ สอง ตัว สาม ตัวตลอด ยี่สิบสี่ งวด สลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาว พลัส เป็นการออมที่ให้ผลตอบแทนดี มีโอกาสถูกรางวัลสูง นอกจากนี้ยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ย และเงินรางวัลอีกด้วย ธนาคารจะมีการโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่เป็นบัญชีคู่โอนของลูกค้าทันที ในวันถัดจากวันที่มีการออกรางวัลในแต่ละครั้ง เริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากผ่านทาง Mobile Application จี เอช บี All Gen จี เอช บี All และธอสทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Mobile Application จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ